สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แสงเดือนกวิกุล SAO UDON in Swiss ค่ะ มื้อนี้ SAO UDON in Swiss มาเยี่ยมเพื่อนร่วมอาชีพค่ะ เป็นไก่ย่างเด้อค่ะ เป็นไก่หัน เพราะว่าอังคารพุธนี่สิเป็นไทยเทคเอาเวค่ะ วันพฤหัสสิเป็นไก่ย่าง แล้วก็วันศุกร์สิเป็นพิซซ่าเคอรี่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พามายามค่ะ แล้วก็สิมาซื้อไก่ย่างนำค่ะพี่น้อง ไปกันค่ะ ไปซื้อไก่ย่างกันค่ะพี่น้อง
Zwei Haxen.
Halbe Filet,
Muss ich separat verpacken?
Ja.
Separat oder einfach in verpacken? Separat. Und dann?
อันนี้ก็สิเป็นเพื่อนร่วมอาชีพเด้อค่ะ มื้อนี้เพิ่นขายไก่ย่าง ไก่หมุนค่ะ ไก่หมุน แล้วก็มีขาหมูนำค่ะ สาวอุดรมาอุดหนุนขาหมูสองขา แล้วก็ไก่ครึ่งตัวค่ะ และนี่ก็สิเป็นอันไก่หมุนเด้อค่ะ เป็นไก่ย่าง เขาเจ้าก็สิหมัก แล้วเขาเจ้าก็สิเอามาย่างจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง แล้วเขาเจ้าก็สิขาย ก็สิมีไก่ทั้งตัว ขายแบบทั้งตัว ขายแบบครึ่งตัว แล้วก็มีเฉพาะ อ่า เป็นสำหรับขาอย่างเดียวก็มีค่ะ แล้วก็สิมีหมูหัน แล้วก็สิมีมันฝรั่งอบค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ อันนี้ก็เกิดเป็นอาชีพแล้วค่ะเนี่ย ก็สิเป็นร้านไก่หันไก่ย่างค่ะ พี่น้อง เห็นบ่คะ มื้อนี้สาวอุดรก็มาอุดหนุนขาหมูสองขา แล้วก็ไก่ครึ่งตัวค่ะ ซื้อไปฝากพนักงานค่ะ ตอนเที่ยงก็สิได้กินข้าวนำกันค่ะ มื้อนี้ก็สิมีเมนูขาหมูย่างกับไก่ย่างค่ะพี่น้อง สำหรับพนักงานสาขาโอบลุงโฮเฟนกับสาขามูเชลเลนค่ะ
Essen.
และนี่ก็สิเป็น อันรายการของเพิ่นนะคะว่าเพิ่นขายอิหยังจั่งใดค่ะ
Ja, let's go. Ah ja, du hast es Menü gehabt.
ตามนี้เลยค่ะพี่น้อง
Ja, ja.
สิมี
Es muss das Menü nie raus, oder? Äh,
อิหยังที่มาขายนะคะ เพื่อสิเพิ่มราย
dann schläft das Menü auch wieder.
ได้ให้เพิ่นน่ะค่ะ
Ja, gut, ist gut.
เครื่องดื่มก็มีค่ะ
Passt dir nicht, das sind keine Hilfe.
ก็สิมีตู้เย็นน้อย น้อยเนาะค่ะเนาะ รถคันนี้เด้อค่ะสิมี ตู้เย็น
Wie geht's bei dir? Bist nicht müde?
แล้วก็สำหรับย่างค่ะ คันช่วงที่มีลูกค้าหลายเพิ่นก็สิย่าง อันสองแผงเลยค่ะ สองเตาเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือว่าล่ะค่ะ ช่วงโควิดเศรษฐกิจบ่ดี เพิ่นก็เลยย่างแค่ตู้เดียวค่ะ เห็นบ่ค่ะว่าตู้หนึ่งว่าง ตู้หนึ่งหันค่ะ
Falsches Kommen.
อันนี้ก็สิเป็นลักษณะเด้อค่ะ
Okay, bis später.
สิเป็นรถเคลื่อนที่
Ciao, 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 ciao.
มีตู้เย็นสำหรับเครื่องดื่ม แล้วก็ตู้เย็นสำหรับใส่ไก่ค่ะ แล้วก็ตู้อบสำหรับหั่นไก่ค่ะ อันนี้ก็เกิดธุรกิจแล้วค่ะ เป็นไก่ย่างเคลื่อนที่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็อยู่รถรีพัสเมดเบนสเตเตนเด้อค่ะ หม้องเดียวกันที่ Sao Udon in Swiss มาจอดขายข้าวแกงค่ะพี่น้อง เพิ่นสิขายวันพฤหัสค่ะ ส่วน Sao Udon in Swiss สิขายอังคารพุธ แล้วก็วันศุกร์ก็สิมีรถพิซซ่าค่ะ เดี๋ยวจั่งใดสาวอุดรสิมาถ่ายรถพิซซ่าให้เบิ่งค่ะมื้ออื่น มื้อนี้มาถ่ายของรถขายไก่ก่อนค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นไอเดียของการประกอบอาชีพเด้อค่ะพี่น้อง สาวอุดรก็อยากแชร์ในสิ่งที่เห็นว่าดีนะคะพี่น้อง ถูกใจกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวอุดรอินสวิตแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามเด้อค่ะ SAO UDON IN SWISS กะมาจอบเบิ่งค่ะ ตอน เอ่อ หลังจากเพิ่นสิเปิด สิบเอ็ดโมงฮอดบ่ายโมงค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเพิ่นก็ปิดเบรกค่ะ ปิดเบรกเพิ่นก็สิปิดไว้จั่งซี้ค่ะ พอเวลาห้าโมงแลงเพิ่นก็สิเปิดร้านขึ้นมาปกติค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดลักษณะเดียวกันกับ SAO UDON IN SWISS คือกันค่ะ ในการเปิดปิดร้านค่ะ มันก็ดีอีกอย่างหนึ่งค่ะ เพราะว่าในสวิตเซอร์แลนด์คนที่นี่เขาทำงานเป็นเวลา แล้วเขาก็รับประทานอาหารเป็นเวลาค่ะพี่น้อง พอพักเที่ยงเขาเจ้าก็มา พอเลิกงานห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มเขาเจ้าก็กินอาหารเย็นค่ะพี่น้อง ก็แล้วแต่ผู้ใดช้าหลังค่ะ ก็โชคดีว่าการประกอบอาชีพแบบนี้ การเปิดปิดเป็นเวลาก็ทำให้ผู้ประกอบการมีเวลาที่เหลือเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวอุดรก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องด้วยค่ะที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ